อันนี้คือที่นั่งรอดูเครื่อง ขึ้น นั่งรอส่งดูเครื่องขึ้น เสียวมากเลยเมื่อกี้ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ว่าเสียวแล้ว
เนาะ
หูขาสั่นดิกๆเลย
<laughs>
บ้านนอกเขากรุงอีกแล้ว ตาต้าเป็นนั่งไหนบ้านนอกเขากรุงบ่
มีแต่คนกลัวความสูงเลยนะ
โอ้ย ขาข่อยสั่นเลย
ขาสั่นเลยเหรอ
เออ แค่มองลงไปอย่างนี้ข่อยก็ย่านแล้วเบิ้งละเฮ้ย
ทำไงจะกล้าไปเที่ยวเมืองจีนอยู่นี่
เฮ้ย รับตาเลยขึ้นเครื่องปุ๊บข่อยนั่งรับตาเลย
คือ
บอกเลย ถ้านั่งเครื่องบินน่ะเมาแน่
ใหญ่มากเลยอะ
เหรอ
พี่เขาบอกว่าถ้านั่งเครื่องบินมันจะเมา
เหรอมันจะเมาเหรอ
ถ้านั่งเครื่องบินสัก
ตาต้าดูชัดๆดูเต็มๆเลยนะเครื่อง
แค่
นี่เห็นไหมส่งเครื่องบินเห็นไหม
บินน่ะ เออ
ทำไมมันยังไม่สปีดเลยอะ
เนี่ยไอตัวนี้พ่อเคยนั่งแล้ว
ไหน
อีว่าเอ
เหรอ
อีว่าเอใช่
เออ
ตอนไปไต้หวันก็นั่งอีว่าเอ
เออ แล้วเรานั่งแล้วเรารู้สึกไหมว่าเครื่องมันจะขึ้นเขาบอกไหมเขาบอกไหมเครื่องกำลังจะขึ้นนะอย่างเงี้ย
ฮะ เอาก็รู้ดิเพราะมันออกไปเรารู้แล้วว่าเขาตั้งลำแล้ว
เนี่ย เออ
แล้วมันก็ออกตัวมันก็วิ่งเร็วมากเลย
เออ
ชอบจังหวะตอนไหนรู้ไหม ตอนกำลังขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันตีโค้ง
เออ
มันตีโค้งเพื่อเอาระดับ
เรา ก็โค้งอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่
ตาย
พอมันขึ้นได้ตำแหน่งเสมอใช่ไหม
อืมเออ
ก็เหมือนเรานั่งรถนั่นแหละ
เนี่ยคอยบ่ไป
มันมีตกหลุมอากาศนะมันดังตึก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 แท็กซี่เลยเด้
เนี่ย
แม่
เออ เออคอยบ่ไปเราขยันความสูง
ไม่ พอเราไปอยู่ในเครื่องแล้วมันไม่กลัวความสูงแล้วนะ
<laughs> เหรอ
มันเหมือนเรานั่งรถทัวร์เลยใช่
เหรอ แต่ตอนมันขึ้นล่ะเราก็กลัวไหม
ไม่กลัว
เหรอ
ก็รู้สึกตื่นเต้นหน่อยนึง
เหรอ
ใช่
เพราะ
นั่ง ไปไต้หวัน3 ปีใช่ไหม
อืม
ปีแรกก็กลับ
เออ
แล้วก็นั่งอีกสอง
เออ
ปีที่สอง ก็กลับมาอีก
เออ
นั่งไปมาก็สี่
เออ
ปีที่สามกลับบ้านสุดท้ายห้า
เออ
หกรอบขับขาไป
เออ
นั่งเครื่องหกรอบแล้ว
อืม
พ่อนั่ง
มาลงนี่แหละสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ
เหรอ
ใช่
ที่นั่งส่ง
พ่อ
ครับ
ประเทศไทยมันมีสนามบินกี่ลังอะ
ไปในเครื่องมันก็จะมีอาหารเนาะเขา
จอดลำเลียงนั่นไง
เข็นมาใช่ไหม
เออ
มีอาหารมีอะไรน้ำดื่มหมดเลย
แต่อาหารมันแพงบนเครื่องบินอะ
ไม่ต้องเสียตังค์
นั่นน่ะ นี่
ได้
สายการบินนั้นน่าจะจีนนะ อ๋ออาหารบนเครื่องใช่ไหมแต่ได้น้อยใช่ไหม มิน่าล่ะไอเด็กๆถึงบอกว่าเดี๋ยวไปรอกินอาหารบนเครื่อง
แต่การบินไทยยังไม่เคยนั่งเลย
ปะ
นั่งแต่ดีว่าเอนะ
อ๋อ
ตัวนั้นอ่ะ
รถอะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ยหนูมองไม่ชัด
ดีว่าไง ฮะ
รถพ่วง
รถไฟ
รถขนสินค้า
หนูมองไม่ชัด
โอ้หนูมองไม่ชัดเหรอโอ้ย วันนี้มาเปิดประสบการณ์ให้ตาต้ากับอิงอุ่นนะมาสนามบินเนี่ย เดี๋ยวตาต้ากับอิงอุ่นก็จะได้บินนะ โอเคไหม คนอื่นเขาก็ยังไม่กลัวเลยบินไปบินมาเนาะถ้าเรามีโอกาสได้ไปเราก็คงไม่กลัว ใช่ไหม
ใช่
เขาเขียน
แต่ <laughs> แค่ขึ้นบันไดเลื่อนมาขาสั่นนึก
แม่เขาเขียนภาษาจีนด้วย
แค่เดินขึ้นมาตอนนี้ก็
<laughs> เสียว
ชิดซ้ายอย่างเดียวเลยไม่กล้าชิดขวาเลย
คนกลัวความสูงเลย นี่ไงสายการบินของจีนนะเพราะเนี่ย
อ๋ออันนี้
จีนออกไปหลายน่าจะลำแรกของจีนวันนี้
เครื่องบินเล็กเด็
เขาล่าง ของพี่ออมขึ้นบ่ายโมงตอนนี้ก็เตรียมตัวละ เตรียมตัว ไปเช็ค อะไรนะเช็ค
นู่นตาต้านู่นกำลังขึ้นแล้วทางนู่น อุ้ยนั่นลำใหญ่นะน่ะ
ไหน
นู่นขาวๆนู่นน่ะ
พูนไปตั้งคุณตั้งลำอยู่พุ่นแล้วก็ขึ้นนั่นนั่นนั่นขึ้นแล้วนู่นนู่นตั้งตั้งตั้งลำนู้นนู้นนู้นฝั่งนู้น
ขึ้นลงนั่นน่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นขึ้นเนี่ยนั่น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  ตาเห็นไหมหนุนไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่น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 
กูว่าเล็กก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ
ไปดูนะเนี่ยนั่นจวดแล้วจวดแล้วเริ่มจวดแล้วนู่นนู่นนู่น โอ้ย
จะบินแล้ว
จะบินแล้ว เขามีที่ให้เรานั่งรอดู ด้วยเนี่ย
ว่าไม่กลัวเหรอ
ไปพากันนั่งกินข้าว ตาต้าไม่กลัวเลยตาต้าตื่นเต้นมาก เต้นมากได้มาเห็นใช่ไหมครับ แม่ก็ตื่นเต้นมากเลยได้มาเห็น
เอ๊ะทำไมเครื่องบินมันต้องมีไฟกระพริบกระพริบด้วยอ่ะ
มีสัญญาณ
สัญญาณเตือนภัยเหรอ
โซน่า มีสัญญาณมันไงลูก
สัญญาณเตือนภัยเพราะอะไร
<laughs> เครื่องบินทุกลำจะต้องมีอะไรนะเหมือน GPS ใช่ไหมจะมีต้องมี ทุกอย่างอ่ะมีระบบความปลอดภัยทุกอย่างเลย แจ้งว่าเราอยู่ตรงไหนเป็นยังไง
ซูมดูดิ
นี่ไงสุ เราไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองนี่วันนี้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วแต่ก่อนเห็นแต่ตาคนอื่นถ่ายให้ดู
อยากลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
โอ้กลัวนะ
ลงไปข้างล่างเสียวมาก
ครับครับเดี๋ยวพาลงนะ โอเคไหม แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย